ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ยาย่านะคะ ตัวแทนประกันชีวิตของ AIA ค่ะ สำหรับทุกคนนะคะ ท่านใดที่ชอบออกกำลังกายค่ะ และท่านใดนะคะที่คิดเริ่มจะออกกำลังกายค่ะ แต่ตอนนี้นะคะยังไม่มีประกันชีวิตค่ะ ไม่ว่าจะเป็นประกันสุขภาพ หรือว่าประกันโรคร้ายแรงนะคะ ขอแนะนำนะคะ โครงการ AIA Vitality ค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะจะมีจุดเด่นค่ะในเรื่องของการป้องกันและส่งเสริมทางด้านสุขภาพของพวกเราค่ะ ซึ่งจะทำให้สุขภาพของเราดี มีอายุยืนยาวในระยะยาวค่ะ จะดีมากๆเลยนะคะ หากทุกคนหันมาใส่ใจสุขภาพ ไม่ว่าจะเรื่องกิน นอน ออกกำลังกายค่ะ นอกจากจะได้เงินคืนแล้ว ยังสนุกไปกับการเก็บคะแนน และโครงการนี้นะคะ มีจุดเด่นอีกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลดเบี้ยประกันสูงสุด 25% สิทธิประโยชน์มากมายที่ช่วยประหยัดไปพร้อมการดูแลสุขภาพควบคู่กันไปค่ะ มาเข้าโครงการกับยาย่านะคะ เราจะมีสุขภาพดีไปพร้อมกันค่ะ แล้วทุกคนนะคะจะหลงรัก AIA Vitality ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนที่หันมาใส่ใจสุขภาพนะคะ พร้อมทุกคนมีความสุขกับการมีประกันค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ